สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทำ Overnight Oat Blueberry Banana สูตร vegan กันครับ เมนูนี้เนี่ยผมมีเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคที่จะทำให้เราสามารถกิน Overnight Oat เนี่ยได้อร่อยแล้วก็ enjoy มากขึ้นนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ฝึกทาน Overnight Oat นะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยความเป็นคนไทยนะอาจจะชื่นชอบรสชาติออกไทย ๆ ซะมากกว่าใช่ไหมพอเรามากินพวก Overnight Oat หรือว่าพอมากินพวกอาหารเช้าที่ออกแนวฝรั่งเนี่ยมันทำให้รู้สึกบางครั้งเราเลี่ยน ผมก็เลยหาวิธีการนะครับที่จะทำให้เราสามารถกิน Overnight Oat เนี่ยได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้นานขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้เราไม่เลี่ยนด้วยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำซอสบลูเบอรี่ก่อนนะครับบลูเบอรี่1ถ้วยตวง ตามด้วยกล้วยหอม 1 กล้วยหอมเนี่ยมันจะให้พลังงานแล้วก็ให้ความหวานนะ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ สูตรนี้ต้องการให้มัน healthy ที่สุด มีเพื่อนๆ request มาว่าอยากกินอาหารเช้าที่มัน healthy healthy นะครับ นมนะครับเป็นนมพืชชนิดไหนก็ได้นะ นมโอ๊ต นมอัลมอนด์ ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มโปรตีนผมแนะนำเป็นนมถั่วเหลืองนะครับ หรือว่าน้ำเต้าหู้นั่นเอง ใส่ลงไปเนี่ยก็จะเพิ่มโปรตีนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ส่วนนี้นะครับผมจะใช้ตัวโปรตีนถั่วลันเตาออร์แกนิกของยี่ห้อ KK นะครับเป็นถั่วลันเตาออร์แกนิก 100% เลยนะครับ เป็นผงนะ เอาไว้เพิ่มโปรตีนนะครับ เวลาเรากินตอนเช้าเนี่ย ใส่ลงไปประมาณ 2 สกู๊ปต่อ 1 ที่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ 1 สกู๊ปเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ประมาณ 7-8 กรัมนะ โปรตีนนะครับ เพราะฉะนั้นจะใส่ประมาณสัก 2 สกู๊ปเนี่ยกำลังดี ก็แล้วแต่นะ ชอบกินโปรตีนหรือว่ากินได้ไม่มีปัญหาเนี่ยจะใส่ 2 ช้อน 3 ช้อนก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมจะใส่โปรตีนถั่วลันเตาไป 3 สกู๊ปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่ากินแบบไหนชอบแบบไหนต้องการโปรตีนเพิ่มเยอะไหมก็ใส่ลงไปเยอะได้เลยนะครับ ถ้าใส่มากมันก็จะมีกลิ่นโปรตีนนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยแล้วก็มันเป็นธรรมชาติของตัวโปรตีนนะ ต่อมานะครับเคล็ดลับที่ไม่ลับก็คือ ผมจะใส่ตัว มะนาวลงไปด้วยนะครับนี่มะนาวเหลือง ใครมีเป็นมะนาวเขียวก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่มะนาวเหลืองเนี่ยมันจะมีความหอมนะครับ แล้วก็เข้ากันมากๆกับสูตรนี้ ผมจะขูดตัวผิวมะนาวลงไปด้วยนะครับใครไม่มีแท่งผิวมะนาวแบบนี้เพื่อนๆจะใช้ตัวที่ปอกเปลือกก็ได้นะ ขูดๆแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆใส่ลงไปก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มความหอม มันมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ตัวผิวมะนาวเนี่ยมันจะมีน้ำมันหอมระเหยของมะนาว ทั้งมะนาวเหลืองและทั้งมะนาวเขียวเลยนะ แล้วมันทำให้ overnight oat ของเรานะครับ มันมีความแบบคล้ายๆชีสเค้กอ่ะ มันจะหอมแล้วก็อร่อยมากเลย แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปเลยนะครับ ผมล้างมือแล้วนะ ก็จะลองเม็ดนิดนึง ความอร่อยมันก็อยู่ตรงนี้นะ ที่มือเราเอง ผมแนะนำว่าเราควรจะทำให้มันมีความเปรี้ยวมากขึ้นมานิดนึงนะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับ ที่จะทำให้การกิน overnight oat ที่ไม่ใช่พวกสูตรช็อกโกแลต ไม่ใช่พวกขมๆอ่ะ เราควรจะทำให้มันออกรสเปรี้ยวนะครับ มีเบอร์รี่ มีความเปรี้ยวเนี่ย นี่คือเคล็ดลับเลย มันจะทำให้เราสามารถกิน overnight oat เนี่ยได้เยอะขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้น คือกินจนหมดอ่ะ มันไม่เลี่ยนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับปั่นกัน ผมขอใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำตาลนะครับเพื่อนๆสามารถใส่น้ำเชื่อมลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะได้นะครับถ้าเอาความอร่อยเน้นความอร่อยนะก็ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมได้ครับตามชอบเลยแต่ถ้าใครต้องการ healthy เนี่ยผมมองว่ามันพอและลดหวานได้ก็ลดนะครับเลี่ยงหวานได้ก็เลี่ยงเพราะว่าความหวานเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราอักเสบนะ อันนี้ผมจะเอามาใส่ขวดเอาไว้กินนะครับล่วงหน้าเลยใครชอบกินมากกินน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับข้าวโอ๊ตที่ผมใช้เนี่ยเป็นข้าวโอ๊ตแบบ gluten free นะ1/3ถ้วยนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็อืดแล้วอะ ใครที่เพาะกล้ามนะครับแล้วก็ออกกำลังกายอาจจะกินแบบเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะอืดอีกนะ flaxseed นะครับลงไปอย่างละ1ช้อนโต๊ะ มีประโยชน์มาก flaxseed อีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของการทำ overnight oats เลยนะก็คือตัวเม็ดเชียนะครับเม็ดเชียผมใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เทลงไปเลยนะครับ ดูสีสิน่ากินมาก คนสมๆไม่เข้ากัน ผมจะเพิ่มลูกเล่นให้มันกินง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะครับด้วยการใส่ลูกเกดใครจะใส่เป็นแคนเบอรี่ก็ได้นะครับใส่ลงไปเลยแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ8ชั่วโมงถึง1คืนครับหรือรอจนกว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะเริ่มพองตัวขึ้นแล้วก็เม็ดเชียเนี่ยเขาพองตัวมากขึ้นมันก็จะมีความข้นมากขึ้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็นกัน และตรงนี้เพื่อนๆสามารถใส่ถั่วอบชนิดไหนก็ได้นะครับที่เรามีไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงถั่ววอลนัทอัลมอนด์แมคคาเดเมียพีแคนนะครับถ้าเรามีอะไรเราก็สามารถเอามาใส่ได้เลยหรือเราจะใส่เป็นพวกผลไม้แห้งผลไม้ dry freeze หรือผลไม้สดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Overnight Oat Blueberry Banana สูตร vegan ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน Overnight Oat Blueberry Banana สูตร vegan นะครับพอเวลาที่ข้าวโอ๊ตแล้วก็เม็ดเชียเนี่ยมันเริ่มอืดแล้วนะครับมันก็จะข้นขึ้นนะผมจะชอบให้ Overnight Oat ของผมเนี่ยมันมีความเหลวนิดนึงมันจะกินได้ง่ายกว่านะครับนี่เป็นเรื่องแรกเลยนะสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่เป็นพวกช็อกโกแลตหรือว่าเป็นพวกขมๆพยายามให้มันออกรสเปรี้ยวนะครับเพราะว่ารสเปรี้ยวเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถกิน overnight oat เนี่ยได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้สึกเลี่ยนนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะเพื่อนๆก็ลองบีบมะนาวเหลืองมะนาวเขียวก็ได้นะครับใส่ลงไป หมดเรียบร้อยนะครับ อิ่มกำลังดีเลยนะ สูตรที่ผมใส่ไปนะครับ ประมาณ 1/3 ถ้วยข้าวโอ๊ตใส่ถั่วประมาณสัก 2 กำมือ ผมว่ากำลังดีเลยนะ โปรตีนเยอะมาก มีทั้งโปรตีนจากถั่วลันเตาออร์แกนิก แล้วก็มีโปรตีนจากพวกถั่วอบต่างๆนะครับ อันนี้เราใส่ได้เต็มที่เลยนะ แล้วก็มันทำให้กินง่ายขึ้น แล้วก็อร่อยขึ้นด้วยนะ อิ่มท้อง อยู่ท้อง โปรตีนสูงมากๆเลยนะครับ Overnight Oat Blueberry Banana สูตรนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่ไม่เคยกินผักเลย ไม่ได้ชอบกินผักเลย อาจจะแบบมาดูช่องผม แล้วก็อาจจะเกิดแรงบันดาลใจที่ลองทำเมนูนี้ดูแล้วลองได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย enjoy กับการกินผักมากขึ้น สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็อยากจะให้การกินผักเนี่ยมันอร่อยนะครับ มันไม่รู้สึกฝืนจนเกินไป มันไม่รู้สึกแบบกินยากจนเกินไป มันมีกำแพงที่หนามากที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ยอมก้าวข้ามในการกินแต่เนื้อสัตว์ แล้วก็ค่อยๆย้ายฝั่งมากินผักนะครับ ผมเลยพยายามอยากจะทำลายกำแพงนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการทำอาหารวีแกนให้มันมีความสนุก enjoy มากขึ้นนะครับ หวังว่าเพื่อนจะลองเอาสูตร overnight oats สูตรนี้เนี่ยไปลองทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงมาแบ่งปันมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้ได้เลยนะครับ ผมจะคอยไล่อ่านแล้วก็คอยเก็บข้อมูลไว้ และเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสผมจะมาทำให้กับเพื่อนๆนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นคนรอบข้างได้รู้ด้วยนะครับ ว่าการกินวีแกนเนี่ยมันง่ายแล้วมันก็อร่อยได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะต้องฝืนกินนะครับ แชร์ออกไปแบ่งปันออกไปนะครับ ให้คนไทยให้เพื่อนๆคนรอบข้างเนี่ยได้ตื่นตัวขึ้นมาบ้าง ได้เห็นคำว่าวีแกนบ้างว่ามันคืออะไรนะวีแกนมันคืออะไร แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเหล่านี้เปลี่ยนใจแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจในการกินวีแกนมากขึ้นนะครับ การแชร์ของเพื่อนๆนะครับมีประโยชน์กับคนรอบข้างของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ